สวัสดีค่ะ ก็ยังเป็นวันขยันของลุงอีกเนาะ ทำอะไรอีกอะวันเนี้ย นะคะ เอ้ยสุขสดชื่นทุกคนนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่ง เอ่อขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสปป.ลาวนะคะ ที่น้ำท่วมเนาะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ขอเอ่อยังไงเดียขอส่งกำลังใจอีกหนึ่งแรงใจจากอ่าคนไทยในต่างแดนนะคะ ส่งถึงพี่น้องชาวลาวนะคะ ที่น้ำท่วมเนาะ ลุงทำอะไรอีกเนาะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ป้ามุนาเอาขากล้องอันนั้นไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ พรวนดินอีกแล้ววะ อ๋อเขาใส่สองใบพัดนะคะ หน้ามันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ ขยายให้กว้างขึ้นนะคะ ตีพรวนดินให้มันละเอียด ก็ว่าลุงเขาขยายทำไมนะคะ เขาขยายตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ที่ป้าโมนาให้เห็นน่ะ เขาไถตรงเนี้ยตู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 แล้วเขาก็เกลี่ยกบนะคะใช้คาดเนาะเกลี่ยกบ นะคะเราก็ว่าขยายทำไมขยายทำไมโน่นไปดู เขาจะปลูกสตรอเบอรี่ค่ะเขาจะปลูกอีกแถวหนึ่งก็คือใช้จากต้นเดิมนะคะ เดี๋ยวนะโมนาจะให้ดู ต้นเดิมคือมันแก่แล้วนะคะคือมัน มันสองปีแล้วลุงบอกว่าสองปีแล้วมันจะไม่ค่อยออกลูกแล้วนะคะ ก็คือเราต้อง เอา ต้นใหม่เนี่ย ต้นเล็กๆที่มันเลื้อยออกมานะคะ อย่าเยี่ยมเปิดอะไรวะ
Med hvad?
เดนแฮดีฮาลีเลยเอาโซ เนี่ยค่ะ ที่มัน อุ้ย <laughs> จะช่วยเขาก็ไม่ได้ดีนะ เนี่ยเลื้อยออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นต้นใหม่นะคะ เราก็จะตัด โอเค นี่เป็นต้นใหม่นะคะ ตัดไปปลูก เนาะ เนี่ย อย่างเงี้ยคือต้นใหม่นะคะ เนี่ย เนี่ย เป็นต้นเงี้ย ที่มันเลื้อยออกมาจากต้นเก่า เขาก็มาตั้งต้นเป็นต้นใหม่ต่อนะคะ นี่ลุงเขาจะไปปลูกนะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะ เนี่ย แต่ลุงเขาก็ตัดเอาไปปลูกใหม่ นะคะ นะคะ ตามนี้เลย ปลูกต้นสตรอเบอรี่ใหม่ ไป เราไปทำหน้าที่เราเถอะ วันนี้เราจะปลูกดอกไม้
Af nogle forskellige sorter. Men den sort derovre vil jeg gerne have herinde i midten.
Men bagefter den her skal jeg tage af, eller hvad?
Ja.
Nå?
Så smider vi dem ud.
Hvorfor vi ikke tager op dem?
Fordi jeg vil gerne være sikker på, at øh, dem her de gror.
Ah, okay, okay.
Så jeg måske kunne tage lidt flere, hvis det er sådan, det ikke alle sammen der gror.
อืม ที่อันนี้ไม่ใช้แล้วป้าโมนาก็เลยถามลุงว่าทำไมเราไม่เอาออกเลยทิ้งเลยนะ
ก็คือขุดอันเนี้ยทิ้งเลย ลุงบอกว่าเราอ่ะต้องต้องใช้ต้องใช้ที่เขาเลื้อยไปอ่ะ แล้วเอาไปปลูกใหม่ ก็คือต้น อย่างต้นคลิปที่ป้าโมนาทำให้ดูแล้วนะก็คือ ใช้ตัวที่เขาเลื้อยไปเล่นเดี๋ยว
Nej, men indtil videre så tror jeg, jeg har mange, jeg ligger over planke. Se, hvor langt det er.
คือต้นแบบนี้คือต้นใหม่นะคะ ต้นที่เขาเลื้อยไปแบบนี้คือต้นใหม่เนี่ยอะไรพี่เป็นไง
Det er fint, det er fint, det er fint.
โอเค
Prøv, ja, det er fint. Prøv at se det der.
โอเค stop อนุธิดา
Ja. Nu er hun i gang med at klippe igen.
เขาบอกไม่ เอาแล้วพอแล้ว
Det kan hun ikke uh, stop.
Ja.
เดี๋ยวอย่า stop หนู พอแล้วพอแล้ว แล้วเขาก็จะเอาพันธุ์ไปปลูกนะคะก็คือ ปลูกด้านโน้นที่เราทำใหม่พี่น้องดูต้น เกือบจะได้กินแล้วนะคะ นะ เขาก็ปลูกของเขาไปอย่างนี้ นะคะ ปลูกสตรอเบอรี่ นะคะไปดีกว่า เราอยู่เขาไม่ทำงาน เราไปปลูกของเราดีกว่าเนาะ ป้าโมนาจะปลูกดอกไม้ แต่ป้าโมนาจะเริ่มทางไหนดี ได้ดอกไม้มาจากบ้านแม่ย่า อยากให้เขาอยู่เป็นจุดๆมาจุดตรงนี้ดีกว่าเนาะ แต่มันต้องอยู่ใต้ต้นไม้ไง ใต้ต้นนี้แหละ โอเคที่สุดละ พอเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยมันมีกิ่งปิดตรงนี้หมดเลยนะคะป้าโมนาดูสิป้าโมนาลิออกหมดเลยนะคะ พอลิออกหมดเลยมันจะดูสว่างเลยข้างล่างเนาะ เมื่อวานนี้ขนไปทิ้งกันได้ตั้งหนึ่งคันอ่าหนึ่งคันรถเลยนะคะหนึ่งคันรถเทรลเลอร์เลยเนาะรถ ที่ขนขยะไปทิ้งนะคะเนี่ยป้าโมนาทำเกลี้ยมเลยเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานทำตรงนี้ พออยู่บ้านก็ได้งานนะคะถ้าทำด้วยกันอะ ลุงก็เหมือนมีแรงทำด้วยนะคะแต่ถ้าว่าแกทำคนเดียว แกก็เหมือนอืม อ่าเมียฉันไปไหนเมียฉันไปไหนก็ คอยแซวคอยวนหาอยู่นั่นแหละโมนาก็เลยต้องออกมาช่วยแกทำนะคะเดี๋ยวป้าโมนาไปเอาดอกไม้ก่อนนะ คือดอกไม้ที่ได้มาจากบ้านแม่ย่าน่ะมันเป็นดอกไม้ที่ว่า สามารถขึ้นได้ ทุกปีนะคะเราไม่ต้องปลูกใหม่ ปลูกครั้งเดียวจบ มันเคยปลูกแล้วแหละ แต่เราถอนทิ้ง ถอนทิ้งใหม่เนาะ